พี่น้องมื้อนี้บ่าวโต้งจะพา มาเฮ็ดกระบองครับ มาบ่าวโต้งจะพามาเบิ่งขั้นตอนเฮ็ดกระบอง ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ มื้อนี้ก็มากับพ่อใหญ่เนาะครับเนาะ
ย่าง
อันดับแรกเฮาต้องจูดก่อนบ่พ่อใหญ่
จูดซะก่อน
อ่านี่ครับเดี๋ยวจูดก่อนเนาะครับเนาะ
คอยให้มันจูด
จูดเอา
ให้มันซะก่อน
จูดให้ยางมันออก
ให้ยางมันออก
จูดให้ยางมันออกก่อนเนาะ
อืมอืม ยางมันออก ซะก่อนจังงั้นมัน จูดบ่ได้ได้ยามฝนคันมีน้ำยามฝนจูดยามฝน อัน แต่เขาตานี่มานั่งอยู่เนี่ยนี่
โอ้โห
มัน มัน หมูถือน้ำเด้อ
ติดดีเนาะ
โอ้ยหมูยากเลย
ไฟจุดน้อยเดียวหนึ่งนี่แหละครับวิธี จุดเอายางย่างเนาะ
หาเอาคดมาไว้ท่า
พอเราจุดสักพักให้ยางย่างเพิ่นออกมาหลายๆเฮาก็จังตักเอาเนาะครับเนาะก็จะไปเฮ็ดกระบองไปดังไฟเดี๋ยวบ่าวตวงจะพามาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดกระบองครับ บางคนเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ
เอาละเอาละ ไม่เบิดนี่มันมันมา นี่แหละเฮ็ดแต่พ่อแต่แม่ก็ได้
พอเฮาจุดแล้วเฮาก็มอดจังซี่ล่ะครับ
จุดเดียวเฮาหมอดไว้
มอดแล้วก็
เอาไว้นี่ซะก่อน
ปล่อยให้ยางเพิ่นย่อยออกมาเนาะ
ให้มัน แห้งมันอันนั้น เฮาจึงมาเอา ไปต้นไม้
ครับเดี๋ยวไปเบิ่งต้นไม้ครับต้นไม้ก็จะจุดคือกันเด้อ
จุดคือกัน
จุดให้ยางเพิ่นออกมาครับ
จุดที่เก่านี่แหละต้นไม้ก็ได้
บ่าวโต้งก็จะพา เบิ่งขั้นตอนในการ ทำกระบองครับ
แบบเก่าแบบโบราณ แบบโบราณนี่พ่อจะแม่แล้ว
ไปจุดต้นนั้นนำเนาะ
อืมจุดก็จุด
จุดไว้หลายๆต้นให้ยางเพิ่นออก ยางย่างเพิ่นจะติดไฟง่ายแห้งเลยครับเบิ่งที่พี่น้องจุดเข้าไปน้อยเดียว เพิ่นก็ติดหล่นเนาะครับเนาะ เพราะว่าเป็น ยางที่ไวไฟครับ
มันน้ำมันย่าง มันใหญ่ไม่มันดูดน้ำเสือมันพร้อม
นี่คราวเดียวครับติดล่ะ เพราะว่ามียาง ยางอยู่ในหั้นเนาะครับเนาะมันก็ไวไฟครับ
นะ พอจะแม่พาเฮ็ดนี่หาดก็ร้อนค้อนก็เดียว นะ ก็เรียกเขาเรียกน้ำกินพ่อแม่พาไป จะข้าวจะน้อย
ไปไป จุดตัวพุ่นจังกลับมาหมด
มันใหม่มันใหม่โคตรแหมโคตรมันน้ำมันบ่ออก
บ่
มันแหมหนามัน
โอ้จุด
มัน
จุดคราวหนึ่งเนาะ
จุดพอมันห่อน มันห่อนขึ้นมามันก็ น้ำมันมันก็ ซึมลงมามันก็เสื่อมถือห่อน มันก็ไหลลงมา
อ๋อ
ถือห่อนมันก็อันแล้ว ก็ไหลลงมามันห่อนทั่วถึงกัน ทางนี้ก็เสื่อมขึ้นมา
บ่ต้องจุดไว้โดนแม่นบ่
บ่
จุดคราวหนึ่งเนาะ
จุดกะว่ามันใหม่มันอัน ห่อนมันอันนั้นก็เฮาก็เศร้า
อืม
จุดบ่เหิงก็ใหม่เป็นนาแหมนั่นก็มันน้ำมันมันก็ บ่อยากออก นามันแหมมันถ้ามันแหมแล้วน้ำมันมันลงมามันน่ะตัวมันแหมนี่มันบ่มีน้ำมันตามมันมันก็ดูดกินน้ำมันจนลงมานี่เบิด
โอ้
เขาในเขาซึม
แบบนี้ จุดคราวหนึ่งเขาก็มอด
อืมจังซี่หมอ
นะครับ
หมอเอาหวาน นี่บ่ยาก
นี่ครับ ก็รอให้ยางเพิ่นซึมออกมา
อืม
ไปไปจุดต้นพุ่นเด้อ
ขาไว้มันเย็นออกมา ยับไปยับไปไป ต้นไม้ ที่เดี๋ยวหาจุดจุด จุดได้ สี่ห้าต้นมันกันมันสี่ห้าต้นแล้ว คู่ถัง จะได้เป็นคู่ถังถึงได้ ได้ละต้นได้ละ มันคนที่ย่างที่เขาดอก ไงท่านมัน ใส่กระสอบนี้คือที่ละ สอบเครื่องสอบ อัน ไม่อ้อย
นี่ อีกต้นหนึ่งครับ ยางเต็มเลย ต้นยางนา ครับ
น้ำมันยางน้ำมันย่างย่างน้ำมันย่าง เขาโอ้ยแล้วที่เขาเก่าพบปูนเก่า ฮะแต่เนี่ยโอ้ยเนี่ย มันใหม่แห้งมันย่ำฝนย่ำฝนแล้ว จุ่มดินแล้ว ถึงน้ำมันน้ำมัน มันมีน้ำมีแต่น้ำมัน มันมีน้ำฝนหยันยำฝนยังว่าฝนถาดฝนตีใส่ นะ
นี่แหละครับขั้นตอนการเฮ็ดกระบอง กระจุดให้ ยางหน้าเพิ่นไหลออกมาซะก่อน
น้ำมันมันออก
เฮาก็จัง มาตักเอาน้ำมันยางเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวโต้งจะให้เบิ่งไปทีละขั้นตอนครับ การทำกระบองไว้ถ้าดังฟืน ดังไฟบ้านเฮา
โบราณโคตรแมวเพิ่นเนาะ
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นก็เฮ็ด แบบนี้แหละครับ ไว้ถ้าใช้เอง เฮาจุดสักพักเฮาก็มอดเนาะครับเนาะ พอให้ยางเพิ่นไหลออกครับ
ลูกแห้งหลาย มันรวบอันนี้ มันบ่ เอาพอมันเบิด เสือมัน เอาเลยบัด
เอาละครับซ้ำนี่ก็พอแล้วครับ
แล้วเอาแล้ว
มอดมอดครับทีนี้
แล้ว
นี่นะครับเฮาก็รอให้ยางเพิ่นไหลออกมา
น้ำมันมัน ซึมลง
ก่อนที่เฮาจะ ก่อนที่เฮาจะไปเฮ็ดกระบอง เฮาก็มาเก็บเอาขี้เลื่อยครับผม ขี้เลื่อยนี่ก็จะเป็นส่วนผสมของ กระบองครับ บ่าวโต้งก็พามาเก็บเอาขี้เลื่อยก่อนเนาะครับเนาะ ก่อนที่เฮาจะเอาไปเฮ็ด กระบอง นี่คือส่วนผสมเนาะครับเนาะ บ่าวโต้งจะพาเก็บ ขี้เลื่อยก่อนครับ ครับ ขี้เลื่อย พอเราเก็บได้ คิดว่าพอดีแล้วเราก็ จะเอาไปผสม ยางนาเนาะครับเนาะ ยางนาที่เราเผาได้ครับ นี่คือส่วนผสมที่สำคัญแรงครับ ที่เฮ็ดให้เป็นเชื้อเพลิง ไว้ถ้าจุดไฟในกระบองเนาะครับเนาะ นี่แหละครับใบตองสาด จะไปห่อกระบองเนาะครับเนาะ บ่าวโต้งก็จะพามาเก็บครับนี่คือขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่ง ถ้าเอาใบตองสาด กระบองก็จะดูสวยงามเนาะครับเนาะ มาครับบ่าวโต้งจะพาเก็บ ใบตองสาดไปห่อกระบองครับ บ่าวโต้งก็จะเก็บเอา ซ้ำพอดีใส่นะครับเนาะ คือใส่ ของธรรมชาติ นำกันนะครับนี่ครับใบก็จะประมาณนี้ครับซ้ำใบหนาเฮานะครับเนาะ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปครับพี่น้องเทื่อนี้เฮาก็ เฮ็ดหยังก่อพ่อใหญ่เทื่อนี้
เอา เอาขี้มันอ้อยขี้ก็หลอกมันอ้อย
เอาขี้เลื่อยใส่ข้างในบ่
อืมขี้ก็หลอกมัน
นี่ครับเฮาก็เอาขี้เลื่อย
ขี้เลื่อยอ้อย
ใส่กับยางหน้าเลยเนาะ
สมกัน
สมกันครับ
แล้ว คนเข้ากันให้มันเข้ากัน
คนให้มันเข้ากันครับทีนี้
เข้ากัน อย่างเลย เอามัดใบหวาน เดี๋ยวยี่ตัวเรียมหนึ่ง <laughs> นี่
คนๆเนี่ยมันเข้ากันแล้วก็ห่อใส่ใบตองไว้
ห่อเฮ็ด เป็นเด็มไว้แล้วอะแล้ว อืมคือแบบ มันจ่อง เดี๋ยว ตักยาก ต้องส่วนเอา มันมี จอง ธรรมศาสตร์เฮ็ดมาใส่
เต็มบ่ถ้าบ่เต็มก็เอาตัวนั้นใส่อีก มันจะงาม
เต็มตรงน้อย ตรงน้อยตรงบ่ปานใด
นะครับก็ใส่
เราซ้ำ เฮ็ดได้ใส่ได้นะ
ใส่เสือกมัดไว้เป็นนี้ครับ
มีตอก มี
ปกติใส่ตอก
ใส่ตอก
ตัวนี้เอาเถาวัลย์มามัดครับ
<laughs> เฮ็ดปุ๊บอันนั้นไปซะก่อนเป็นเฮ็ดของไว้ซะก่อน
เดี๋ยวมาฮอดบ้านจังจะห่อดีๆให้เบิ่งใหม่ครับใส่ตอกมัด
ไม่ตรงดีๆก่อนจริง มันก็บ่งามนะตรงขาด นี่แหละ งานมันเฮาก็เจาะ เจาะนี่ไต่ <laughs>
แล้วแล้วครับ อันหนึ่ง
สิมาอีก ตัวนี้ป้ามาอย่างเขาเจ้า อย่าลาเด้อบ่เอาดอกอันนั้นดอก รูดให้อยู่
เอาใส่แบบเก่าครับ ใส่แล้วก็คนๆ
มันคือออกมาคนอยู่นอกเด้ หัว
ยางก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะครับเนาะ
อย่างบ่ได้จูดไว้
อืมเพราะว่านี่บ่าวโต้งพามาเฮ็ดแค่ว่าให้เห็นขั้นตอนในการทำซื่อๆนะครับถ้ามันเฮ็ด เฮ็ดไว้ใช้เองอีหลีก็ เฮ็ดดีกว่านี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาฮอดบ้านก็จั่งจะเอารวมกันจะมัดงามๆให้พี่น้องเบิ่งอันหนึ่งครับ ตอนนี้
เอาสด
เบิ่งขั้นตอนในการทำก่อน
นี่มัน น้ำมันมัน มันมันก็หลายอยู่ จูดไว้แห้มขึ้น น้ำมันออกหลาย
นี่ครับ ผมมันแนวง่ายๆครับสามต้นยังได้บ่ทันพออันอยู่ <laughs> เล่มหนึ่งปกติมันก็จะยาวเลยนะครับเดี๋ยวบ่าวโต้ง กลับฮอดบ้านจะเอามารวมกันแล้วจังจะเฮ็ดเป็นเล่มให้พี่น้องเบิ่งครับ
แต่ละก็จะ น้ำบ่พอ
อืมบ่ต้องใส่หลายดอก
ใส่มีสี่ ในสองเหลี่ยมสมกับตอนเล็กแล้ว ตัวนี้มัน หลาย ใส่แล้วไปตองอีก โอ้ตองหน่อยเว้ย ทำหน่อยซะก่อน โอ้ย มันปานนี้แล้วเว้ย
ติดดีขนาด
อีกแล้ว
เอาฟังพี่ที่
ขวดนี่ซะก่อน ขี้อันนี้มันแตกมน มันทนมือจับ
เอาห่อรวมกันดูเป็นหยังสามอัน เฮ็ดอันใหญ่อันเดียวเลย หรือต้องไปหาใบไม้ใหม่บ่
ไปหาใบใหม่ใหม่เลย
บ่พอเนาะ
อืมบ่พอนี่ซ้ำซ้ำนี่ก็เบิ่งรูปเบิ่ง รูปประพันธ์มันสิดอก เบิ่งรูปเบิ่งประพันธ์มัน
นี่พี่น้อง หลังจากเอามาแต่ ป่าห่อพอเร็วๆนี่ครับจะห่อแบบงามๆห่อแบบขายตามตลาดนัดเลยครับ แล้วจะเฮ็ดให้เบิ่งครับ วิธีห่อกระบอง ครับหลังจากห่อมาแต่ป่ามันบ่งามปานใด
มันใหม่มันบ่ได้แกงคุบเด้อ
แกะออกห่อดีๆครับ
เอาแบบ
เอามารวมกัน
โบราณพ่อแม่ มาแล้วกูดักกูดักโว้ยนี่ยังไง ไงพูดเลยเนี่ย
<laughs> เอาไว้ดังเองบ่เป็นหยังดอก <laughs> นี่นะครับเฮาเอามารวมกันเฮาก็มาเฮ็ดเป็น มัด กระบองงามๆเนาะครับเนาะ เฮ็ดแบบขายตามตลาดนัดครับแต่ว่าตัวนี้จะใหญ่กว่าเด้อครับเอาไว้ดังเอง
เป็นห่อเดียวกันอยู่นี่
แม่นจะเฮ็ดเป็นห่อเดียวกัน ห่อมาแต่ดงมาหั่นมันบ่งามครับนี่มันบ่งามห่อพอแล้วซื่อครับ นี่เอามารวมกัน
ตองน้อย นี่ก็ยังน้อยอยู่ที่นี่มีตอง
เอามารวมกันแล้วก็จะมัดงามๆให้พี่น้องเบิ่งครับ
โอ้ มือกูสิได้คนคือเก่า
เดี๋ยวจังล้างเอา จังล้างเอา
มือ ตึกแท้
จะได้มันก็เปื้อนนั่นล่ะ <laughs> นี่ครับเราก็จับ เรียงงามๆนะครับเนาะ เล่มใหญ่ๆเดี๋ยวนี้ จับให้มันสม่ำเสมอกันนี่
ตกเปียกว่ะ ตกเตก โอ้ยตก ไม่ใช่ตกหลาย ตกที่มากราบนะ มานำสมอนี่ก็ได้ ถอยมานำ มันสิมาปูอยู่ปลาย
มัดไล่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ทางคือ มันเป็นทางมือก็บ่คอมือก็บ่แข็ง แต่บ่มือซื่อๆ
กำลังงาม <laughs> กำลังเป็นทรง
ก็ติดกันดีจ้ะวะ โอ้ <laughs> ตอบดี โอ้ยไปตองแข็งมันตกแตก สำคัญ
งามอยู่ส่ำนี้ เฮ็ดพอได้ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง ขั้นตอน <laughs> ขั้นตอนกว่าจะได้เป็นกระบอง
มันสิ จึงไดจึงเป็นกระบองได้ติ
อืม นี่ล่ะพี่น้อง
โบโบราณแห่นี่แหละ <coughs> มัดนี่ฮะ ว้า ตกเอ้ยตก ตกมัดกะ
เหี่ยเลยนะทั้งหัว
มันสิลงตั้งมัน ตรงนี้โอ้ใหม่ก็ได้ แต่มันติดกันดีเลย งอกข้าวต้มนี่แหละ อะไร เน้นอะไรแหละมัน ตรงบ่ดีมันบ่เฮ็ดให้ ตอกมัดนี่ตอกตอกกับใบตองมันโปกปนกัน <laughs> ตรงหมันตัวหนึ่งหมัน พลอยกับพลอยน้ำกัน
นี่แหละครับ ขั้นตอนการเฮ็ดกระบองบ้านเฮาผู้เฒ่าสมัยโบราณเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้แหละครับ บ่าวโต้งก็ เฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องได้รับชมเนาะครับเนาะทุกมื้อนี้ก็หาเบิ่งยากแล้วครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวโต้งก็จะขอจบเด้อครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเด้อครับ ที่เข้ามารับชมคลิป เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ